สำหรับ EP นี้นะคะก็เป็น EP สุดท้ายแล้วก็คือการส่งออกคลิปวิดีโอมันง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะหลายคนพี่เมรีเห็นว่าเฮ้ยสอนตัดต่อแล้วแหละแต่เขาไม่ได้บอกว่าเฮ้ยสุดท้ายเราจะต้องเอาออกยังไงเฮ้ยทำมาแล้วนะคะ เราอยากได้เป็นวิดีโอออกมาไปโพสตามช่องทางต่างๆใช่ไหมคะวิธีการง่ายมากๆเลยก็คือแค่กดจิ้มอีสัญลักษณ์ตรงนี้ค่ะ กดไปเลยนะ เนี่ยค่ะมันก็ส่งออกให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอประมวลผลนะคะอันนี้แบบ step ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากก็คือกดจิ้มปิ๊งแวบเข้าไปได้เลย ทีเนี้ยเราก็แค่เลือกว่าเราจะเอาไปโพสจากที่ไหนนะคะ หรือเราไปดูในม้วนฟิล์มของเรานะ อันเนี้ย แบบแรกก็คือแบบง่ายๆแต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากมีความละเอียดนะคะ อยากมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมพี่เมรีจัดให้นะคะ ก็คือก่อนที่เราส่งออกคลิปนะคะ เพื่อนๆยังสามารถมากดจิ้มตรงนี้ได้อีกนะ สามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ มาเลือกความละเอียดนะคะ หมายถึงว่าเฮ้ยเราถ่ายมาเนี่ยตอนแรกก่อนที่เราจะเอามาตัดต่อเนี่ยคลิปเราเนี่ยถ่ายมาความละเอียดเท่าไหนนะคะ พี่เมรีแนะนำว่าตอนส่งออกเราก็เลือกระดับนั้นไปเลยก็ได้ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยในช่องทางต่างๆนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกเป็นตัว Full HD ก็คือ 1080p ได้เลยนะคะ แต่ถามว่าเฮ้ยกล้องใครจะชัดเปรี้ย <laughs> หรือไม่ชัดแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับรุ่นมือถือด้วยบางรุ่นเนี่ยโหละเอียดถึง 4K เลยเพื่อนๆก็สามารถเลื่อนได้ถึงตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดกล้องเราไม่ถึงเนี่ยพี่ไม่รู้ว่าระดับเนี้ยคือใช้ได้ปกติแล้วนะคะ ส่วนอัตรา frame rate สำหรับใครที่เป็นสายลึกนะคะ ก็มาเลือกตรงนี้อีกได้ แต่ถ้าสมมุติว่าใครไม่อยากเลือกไม่จำเป็นต้องเลือกนะ คือหมายความว่า 1 วินาทีเนี่ยมันเป็นภาพนิ่งต่อกันกี่รูป ถ้าสมมุติว่าใน 1 วินาทีมันเป็นภาพนิ่งต่อกัน 30 รูปเพื่อนๆก็มาเลือกที่ 30 frame rate ซึ่งยิ่งตัวเลขยิ่งเยอะหมายความว่าใน 1 วิเนี่ยรูปมันเยอะมากเฮ้ยแต่ถ้าสมมติเป็นมือใหม่งงไม่เป็นไรนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องคิดอะไรมาก1080p ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เป็น frame rate เนี่ยจะเป็น 25 หรือ 30 ก็ได้สำหรับลงช่องทางต่างๆเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็มากดส่งออกแบบเดิมนะคะ กดตัวสามเหลี่ยมตรงนี้ แบบเดิมแค่นี้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเข้าใจแล้วก็ไปลงมือทำได้เลยนะคะ ง่ายสุดๆไปเลย แต่ก่อนจะจากกันไปนะคะ พี่เมลิอยากที่จะให้อีกหนึ่งเทคนิคแล้วกันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่แบบเฮ้ยพี่คะถ้าเกิดว่าหนูว่าอยากปรับขนาดเนี่ยหนูจะต้องทำยังไงนะคะ พี่เมลิแนะนำว่าคุณอยากใช้ขนาดไหนคุณควรคิดตั้งแต่ก่อนถ่ายแล้วอย่างเช่นเนี่ยคลิปนี้พี่เมลิทำเป็นแนวตั้ง พี่เมลิก็ต้องตั้งกล้องถ่ายเป็นแนวตั้งตั้งแต่แรกใช่ไหมคะแต่ถ้าบังเอิญ <laughs> เราพลาดไปแล้วนะคะ หรือแบบเอ้ยไหนๆทำแล้วเนี่ยอยากปรับได้หลายช่องทางนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะ วิธีการทำแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยจากปกตินะเพื่อนๆเลื่อนมาจะเจอคำว่าอัตราส่วนนะคะ อย่างตอนเนี้ยพี่เมริใช้เป็นแนวตั้งปกติก็คือมันจะเป็น 9:16 อันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากปรับสัดส่วนเพื่อนๆก็มาดูมาเลือกจิ้มแน่เป็น 1:1 จะเห็นว่ามันก็จะปรับให้แหละ แต่ว่าจากเดิมตอนแรกที่ตัวหนังสือมันเคยอยู่ ตรงกับคลิป มันอาจจะคลิปย่นย่อไปนะคะ แล้วแต่สัดส่วนที่เราเลือกเนาะดูตามความเหมาะสมถามว่าปรับได้ไหมปรับได้แหละ แต่มันจะสวยแบบเดิมหรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่ขอรับประกันนะคะ เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดว่าคุณวางแผนมาดีถ่ายมาดีนะคะ มันก็จะค่อนข้างง่ายค่อนข้างสะดวกแต่ถามว่าปรับได้ไหมก็ปรับได้ค่ะ ก็คือแค่มาเลือกตรงสัดส่วน แล้วก็มาจิ้มสัดส่วนที่เราต้องการก่อนที่เราจะส่งออกแค่นั้นเองนะจ๊ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเรากดปรับสัดส่วนแล้วเฮ้ย <laughs> วิดีโอมันจิ้วริ้วนะคะ เล็กลงในขณะที่แบบเราก็อยากขยายนะคะ เราก็ใช้วิธีการแบบเดิมที่เคยสอนในคลิปก่อนๆได้นะคะ กดจิ้มลงไปนะจนมันขึ้นกรอบแบบนี้เพื่อนๆก็ใช้นิ้วเรานะคะ กดลากถ่างไปให้มันพอดีก็ได้ค่ะมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะจ๊ะ อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ แม้ว่าเราจะทำพลาดไปในบางคลิปเพราะเราเป็นมือใหม่เนาะมันก็มีวิธีการแก้ไขนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆดูแล้ว อยากใช้คลิปถ่ายแนวไหนพี่เมริแนะนำคิด ตั้งแต่แรก <laughs> แล้วตอนตัดต่อในแอปต่างๆ มันจะได้ง่ายขึ้นนะคะ ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์สำหรับเรื่องอื่นๆที่เพื่อนๆอยากรู้เพิ่มเติมได้เลยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ